แต่หวานแบบหวานตะโกนหวานแบบหวานอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆอยู่ อร่อย หวานสุดเลยอะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่เราตื่นเต้นมากที่จะได้ถ่าย เป็นคลิป special ค่ะ คือ Exclusive with Chef แต่วันนี้คนที่เราจะคุยด้วยไม่ใช่เชฟหรอก แต่เป็นคนที่มีความรู้เรื่องอูนิมาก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 แบบตัวจริงเรื่องอูนิเราก็เลยอยากจะมาขอความรู้เขาเพื่ออธิบายในช่องเราให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบจริงๆอูนิมันมียังไงประเภทยังไงแล้วแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงเพราะว่าปัจจุบันเนาะคนไทยนิยมกินอูนิเยอะมากๆ เราก็เลยค่ะวันนี้ค่ะ อยู่ที่ Japan Live Kitchen ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่มีอูนิเยอะมากๆ เป็นสายพันธุ์เยอะ แล้วเจ้าของค่ะคุณธัญญาเป็นคนที่เป็นผู้รู้เรื่องอูนิตัวจริงเสียงจริง เราก็เลยจะพาทุกคนไปขอความรู้คุณธัญญากันค่ะและตอนนี้คุณธัญญาพร้อมแล้วค่ะทุกคนเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปเจอคุณย่าค่ะยินอยากพาทุกคนเข้าไปดูก่อนว่าบาร์อูนิเขามีอูนิกี่ชนิดกันวันนี้ Let's go ค่ะพี่ต่อแม่ บาร์อูนิที่นี่คืออูนิเยอะจริงดูสิระรานตาไหมคะพี่ต่อนี่ก่อนอันแรก อันนี้คืออูนิเกรดประมูลค่ะ ทุกคนการจะกินอูนิก็มีขึ้นอยู่กับดวงเหมือนปลาค่ะ ขึ้นไม่ขึ้น อันนี้คือวันนี้ของยังไม่มา แต่ว่าถ้าใครอยากกินเนี่ยสามารถเช็คทางร้านก่อนหรือว่าเข้ามาดูได้เลยว่ามีของไหมก็ซื้อได้ค่ะ นอกจากเกรดประมูลจากทุกคนคะวันนี้เรามีอีกหลายเกรดให้ทุกคนได้ดูค่ะทุกคนคะวันนี้ค่ะอูนิเนาะมี2สายพันธุ์หลักๆมีอุมุราสกิกับบาฟุนขอไล่ให้ฟังก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะกล่องเล็กๆราคาหลักพันก็จะเป็นมีมุราสกิมีบาฟุนค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเอนซุยอูนิเป็นอูนิที่แกะสดและแช่น้ำทะเลเลยเพื่อให้มันได้รสที่แบบหวานจริงๆ ค่อนข้างหากินยากที่เมืองไทยเราไม่ค่อยเห็นแบบที่ไหนขายนี่ค่ะเอนซุยนะคะน้องก็แช่อยู่ในน้ำแต่ข้อเสียคือว่าต้องแกะแล้วกินให้หมดเลยอ่ะเพราะว่ามันจะแบบมันไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วยหรอกมันก็จะบูดง่ายเสียงลือเสียงเขาอ้างว่านางอร่อยมากอ่ะตัวต่อไปค่ะอูนิที่ฉันอยากมากินวันนี้มากๆอูนิที่แบบตั้งตารอคืออากาอูนิเป็นอูนิเฉพาะฤดูกาลนี้แล้วไม่เคยเห็นขายที่ไหนในไทยเท่าไหร่น้องจะเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆๆๆอ่ะที่แบบเมื่อกี้เข้ามาข้างในเขาตกใจว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่กินเลยเขาบอกเนี่ยค่ะคืออากาอูนิที่มันหากินยากจ้าตั้งแต่เข้ามาแล้วต้องจิ้มว่าคุณย่านี่คืออะไรแล้วราคามันคือประมาณ 1,990 แล้วก็แบบราคาก็ดูบินจะจับต้องได้ก็เลยถามว่าอ๋ออันเนี้ยเป็นอากาอูนิที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักแต่ว่ามันแบบอร่อยมากอร่อยแบบมากมากมากที่สุดอย่างเงี้ยจึงเลยแบบว่าวันนี้ต้องได้กินคนนี้ค่ะและที่เหลือนะคะก็จะเป็นราคา 3,500 ถึง 8,500 เนาะมันมีตั้งแต่แบบกลางใหญ่ใหญ่ขึ้นไปแต่ว่าถ้ากล่องหนาใน250 กรัมมันก็จะเป็นราคาที่สูงขึ้นไปทีนี้เนี่ยราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ 1 ขนาดเกรดต่างๆของอูนิที่เขาคัดขึ้นมาแล้วก็การเรียงด้วยนะบางตัวที่แบบเรียงยากๆหน่อยเรียกว่าโยโกเนาะ เขาก็จะแบบอันนั้นก็คือต้องคัดอูนิที่ไซส์มันต้องเท่ากันเท่านั้นจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะเรียงแบบนั้นได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวโยโกจะแพงกว่าตัวเรียงธรรมดาเสมอไปมันขึ้นอยู่กับการประมูลในวันนั้นที่ตลาดญี่ปุ่นค่ะว่าวันนั้นคนประมูลตัวไหนเยอะดังนั้นเนี่ยค่ะราคามันไม่ได้หมายความว่าราคาแพงต้องอร่อยที่สุดนึกออกไหมทุกคนฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปเจอคุณธัญญาค่ะเขาจะให้ความรู้เราเองว่า อูนิที่ดีต้องดูยังไงให้เราเลือกอูนิได้เผื่อวันไหนที่ตัวอร่อยราคามันถูกเราก็แบบสามารถเลือกเองได้นึกออกไหม ไปค่ะตอนนี้ไปเจอคุณธัญญากันค่ะ และตอนนี้ค่ะขอเชิญให้ทุกคนพบกับคุณธัญญาค่ะผู้จะมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือคุณธัญญานะคะผู้เป็นเจ้าของร้าน Japan Live Kitchen ค่ะที่จะมาให้ความรู้เรื่องอูนิของเราในวันนี้ค่ะ
จริงๆหลักๆแล้วที่คนไทยรู้จักมีเยอะๆก็จะมีบาฟุนนะคะแล้วก็มูราสกิจริงๆมันจะมีสายพันธุ์ที่แยกออกมาอีกคืออากาอุนิซึ่ง rare มากๆอันนี้คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็จะมีในช่วง period ช่วงเวลาที่สั้นมาก จริงๆแล้วอูนิมันมาได้หลายที่มากเลยนะ มันจะมีเกาะหนึ่งที่อยู่ทางข้างบนของฮอกไกโดเขาชื่อฮอกโปยอนโตนะคะ ซึ่งเกาะเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นของทางคนญี่ปุ่น ไปไปมาๆก็คือฟ้องร้องกันแล้วแหละ ตรงเนี้ยตกเป็นของรัสเซีย แต่อุตสาหกรรมการทำอูนิเนี่ยยังอยู่ที่เกาะนั้น สมมติว่าเขาจับอูนิที่ญี่ปุ่นจนหมดฤดูกาลแล้วอะค่ะ เขาก็จะไปจับที่เกาะนั้นที่อยู่บนเหนือของฮอกไกโดก็คือเกาะฮอกโปยอนโตตรงนี้ ก็เลยจริงๆแล้วอูนิไม่จำเป็นต้องมาจากฮอกไกโดหรือญี่ปุ่นอย่างเดียว มันจะมีทั้งอูนิที่มาจากฝั่งอเมริกาก็มีเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ฤดูกาลแล้วก็รสชาติเนี่ย ถ้าเป็นฮอกโปยอนโตกับฮอกไกโดเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะ
มันอยู่ใกล้กันนะเนาะ
ใกล้กันมันอยู่ข้างบนฮอกไกโดนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะอร่อยกว่า ก็อยู่ที่ช่วงฤดูกาลด้วยช่วงว่าช่วงนั้นทะเลสมบูรณ์ไหมคอมบุดีไหมอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ค่ะจริง อ๋อเพราะมันกินคอมบุเป็นอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ มันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นชายฝั่งสมบูรณ์มากไหมอย่างปีที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องน้ำทะเลเป็นสีแดง แล้วอูนิก็ตายเยอะพออูนิตายเยอะเนี่ยค่ะก็ทำให้อูนิมันแพงขึ้นในตลาดเพราะเขาจับยากขึ้นเป็นปัญหาว่าทำไมอูนิไม่จำเป็นต้องมาจากที่ญี่ปุ่น
อ๋อ เนี่ยฟังคุณธัญญาแล้วก็รู้ได้ว่าราคาแพงไม่ได้จะเป็นต้องอร่อยเสมอไปมันขึ้นอยู่กับการประมูลตอนนั้นแล้วของมากของน้อยด้วยนะคุณธัญญาเนาะ
ใช่ค่ะใช่สีอูนิตัวผู้ตัวเมียเหรอจริงๆตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันจะมีในบาฟุนเนาะ
ค่ะ
ตัวเมียน่ะจะเป็นสีเหลืองเขาเรียกคิโลแปลว่าสีเหลืองเนี่ยแหละแล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะเรียกอากะก็คือสีแดงรสชาติเหรอคะตัวผู้เนี่ยเขาจะมีสีที่เข้มกว่าเป็นสีแดงสดๆแล้วก็รสชาติเข้มข้นกว่าแต่ราคาแพงกว่าตัวเมียซึ่งมีสีเหลืองข้อเสียของตัวเมียก็คือว่าเขาจะละลายง่ายนิดนึงแต่ว่าราคาดีค่ะถ้าลูกค้าที่ทานเลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรมากก็คือทานตัวเมียก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าลงกล่องเราย่ามองว่าตัวผู้ยังไงก็คือสวยกว่าแน่นอน
ในตัวผู้ก็จะมีหลายเลเวลอย่าง2ตัวนี้ก็จะเป็นอากาโจกับอากาธรรมดาคือมีโจกับไม่มีโจพอมีโจก็คือน้องสีเข้มกว่าค่ะ
อย่างอูนิบาฟุนเนี่ยนะคะคือคนญี่ปุ่นสามารถทำฟาร์มได้ด้วยแล้วก็จับตามธรรมชาติได้ด้วยแต่ว่ามูราสกิเนี่ยคือความพิเศษของเขาเรียกว่าเป็นอูนิที่จับได้ตามธรรมชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องรอฤดูกาลที่มาจากฮอกไกโดเท่านั้นค่ะก็เลยจริงๆแล้วอูนิมูราสกิจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่าบาฟุนนิดนึงแล้วก็หายากกว่าเพราะว่ามันฟาร์มไม่ได้
แล้วตัวฟาร์มกับไม่ฟาร์มจริงๆรสชาติเหมือนกันไหมคุณย่าของบาฟุน
ฟาร์มนี่คือจะออกหวานหวานแบบรู้เลยว่าเป็นฟาร์มอะแต่แล้วราคาก็จะแพงกว่าเพราะว่าเขามีต้นทุนการผลิตนะคะอย่างเช่นเขาต้องเลี้ยงด้วยสาหร่ายที่ดีมีค่าใช้จ่ายคนงานมีเรื่องของอะไรใดๆหลายอย่าง
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
cost ก็จะสูงแต่อูนิอ่ะจะสีสวยแล้วเรียงเสมอแต่ถ้าเป็นอูนิไม่ฟาร์มเนี้ยค่ะก็คือเขาก็เรียงตามเกรดเนาะเทียบกับฟาร์มก็คือราคาถูกกว่าก็จะมีหวานบางตัวไม่หวานบางตัวด้วยความธรรมชาติประมาณนี้ค่ะ
โอเคเข้าใจละ
เมื่อเรือไปจับอูนิมาใช่ไหมคะ เขาก็จะส่งเข้าโรงงานทั้งหมดของอูนิเนี่ย ทั้งญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากจะมาจากฮอกไกโด จับเป็นตัวส่งเข้าที่ฮอกไกโดให้โรงงานแยกเกรดผลิตออกเป็นกล่อง พอผลิตออกเป็นกล่องแล้วเนี่ย เขาจะส่งตรงไปที่ตลาดประมูลนะคะ โทโยสึ ซึ่งเป็นตลาดกลางตลาดใหญ่ของญี่ปุ่นเลยค่ะ ที่ทุกคนจะต้องประมูลอูนิจากที่นั่น ในแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีอูนิที่ทำออกมาค่อนข้างหลายไซส์ ตั้งแต่ 100 กรัม 250 กรัม แล้วก็ 250 กรัมเนี่ยยังแบ่งเป็นเกรดแบบ special แล้วก็ถ้าดีมากๆจะเป็น 400 กรัมอย่างเงี้ยค่ะ ในแบรนด์ก็จะแบ่งเกรดอยู่แล้ว สมมติว่าแบรนด์ทำอูนิออกมา ตัวอูนิที่ดีที่สุดจะถูกลงกล่องที่ดีที่สุด เป็นกล่อง special 250 กรัม หรือกล่องที่เป็นกล่องประมูล
อืม
พอเหลือจากตรงนั้นก็อาจจะมาใส่กล่องที่เป็น100กรัมกล่องเล็ก เพราะอันนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมราคาไม่เหมือนกัน เกรดไม่เหมือนกัน แน่นอนว่ากล่องใหญ่ดีกว่า
เพราะตัวมันต้องใหญ่กว่าแหละ
ใช่แล้วแหละ ถูกคัดมาแล้วรอบนึง
งั้นใครไปกินโอมากาเสะก็ดูกล่องได้ค่ะว่ามาจากกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กถ้าขายราคาแพง
แต่ละวันสภาพอากาศของทะเลไม่เหมือนกัน คุณภาพที่ผลิตออกมาไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนของผลิตโรงงานเนาะ ที่จะได้สเปคที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่ ใช่ใช่
ราคาก็เหมือนกันค่ะ ปีใหม่วันหยุดเยอะ ร้านอาหารขายดี อูนิก็แพง
อ๋อใช่ว่ามันต้องไปแข่งกัน
ใช่ต้องแข่งกันประมูล แต่ในขณะที่อูนิมันแพงขึ้น คนก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะอร่อยกว่าที่เขาที่ไร บางทีก็รสชาติอาจจะไม่ได้ดี แต่เนื่องจากของอ่ะ
มัน
มันหายากคนก็แย่งกันใช่
คนมันสู้กันจริงๆอะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่ทางร้านเนี่ยก็คือจะสกรีนมาให้แล้วรอบหนึ่งแหละว่าอยู่ในคุณภาพที่ดี แต่เรื่องราคาเราควบคุมไม่ได้จริงๆ
อะไรที่เป็นของธรรมชาติต้องย้ำตรงนี้ก่อนพอเป็นของธรรมชาติเราไม่สามารถกำหนดทางรสชาติให้มันเป๊ะๆเหมือนกันทุกวันได้อยู่แล้วและยิ่งของมันมีจำกัดมากๆพอคนมันแย่งกันราคามีขึ้นลงฉะนั้นเนี่ยคนชอบก็ต้องทำใจและซื้อค่ะ <laughs> มันมายังไงก็ลองดูแล้วก็ซื้อตามนั้นได้เลยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งโลกมันแข่งกันเอาของที่นิดเดี่ยวจริงๆอะ
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้คุณย่ามีให้บิมชิมกี่ชนิดคะ
วันนี้เตรียมมา9ชนิด
ทุกคนลูกเพจจะได้ดู9ชนิดของอูนิกราบคุณย่าวิธีตัก
เดี๋ยวลองชิมว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันดูดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ มาค่ะเริ่มกันที่2ตัวแรกเลยคือมุราซากิกับบาฟุนนะคะ
ตัวนี้เป็นบาฟุนเกะตัวผู้เนาะ เป็นอากาโจก็ตัวจะสีแดงๆนิดนึง อันนี้เป็นกล่อง100กรัมที่ค่อนข้างทานง่าย หาทานได้ง่าย แล้วก็ขายดี รสชาติเข้าใจง่าย อูนิที่ดีคือมันต้องไม่ละลายง่าย แล้วก็
แอบเห็นข้างๆกล่องตัวนี้คือวันหมดอายุป่ะคุณย่า
ใช่ค่ะ ลูกค้าควรจะดูว่าวันหมดอายุมันวันที่เท่าไหร่เนาะ ส่วนมากของมาจากญี่ปุ่นก็จะ1อาทิตย์ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ คุณภาพก็จะ drop ตามลงตามวัน วันแรกก็อาจจะอร่อยมาก สวยมาก วันหลังๆก็อาจจะละลายลงมานิดนึง
โอเคเข้าใจ
รสชาติก็ drop นิดนึง แล้วก็อีกกล่องนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวมูราสกิ เป็นกล่องเล็ก ซึ่งแบรนด์เนี้ยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดังเนาะ ทุกคนรู้จัก เพราะเขาทำเกรดประมูลกล่องใหญ่ เป็นแบรนด์ top 5 ของเกรดประมูลค่ะ
แต่ทุกคนจะเห็นนะว่าสีไม่เหมือนกันจริงๆบาฟุนกับเนี่ยมุราซากิ
ใช่ มูราสกิเนี่ยเขาจะมีความ creamy มากกว่า มูราสกิถ้าดีก็คืออร่อยมากอร่อยไปเลย แต่ถ้าไม่ดีก็คือบางคนก็อาจจะบอกว่าแอบมีกลิ่นทะเลนิดนึงทำไมมันครีมมันออกเละนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆถ้าคนที่สายกินอูนิจริงๆแล้วเคยกินมูราสกิที่ดีก็จะบอกว่ามูราสกิอร่อยกว่า
หนูเคยกินมูราซากิที่ดีแล้วก็รู้สึกว่ามูราซากิอร่อยกว่าจริง
5 แบรนด์ดังของมูราสกินะคะ ที่ทุกคนบอกว่าอร่อยนะ คือมีฮาดาเตะฮิเกชิซาวะนะคะ ลองมาเป็นมารุฮิโร่ทาจิบานะมูรากามิ มูรากามิเนี่ยเขาจะมี2 label นะคะ เป็น label ที่เป็น label สีน้ำเงินกับสีขาว สีขาวจะอร่อยกว่าน้ำเงิน ก็อยู่ที่ทางแบรนด์เลยว่าแบรนด์ทำตัวไหนออกมานะคะ 5 ตัวนี้มาจากฮอกไกโดหมดเลย ทุกคนในไทยคุ้นเคยดีถ้าเคยไปกินตามร้านอาหารโอมากาเสะดังๆนะคะ แต่มีอีกตัวหนึ่งที่เขาไม่ได้มาจากฮอกไกโด แล้วก็อร่อยมากจริงๆ ก็คือไดเซนนะคะ ไดเซนเนี่ยตัวนี้มาจากอาโอโมริ เป็นอ่าวที่อยู่ที่จังหวัดอาโอโมริ วัตถุดิบที่ดีที่สุดของอาโอโมริเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีมากุโระแล้วก็อูนิตัวนี้ เชฟที่เป็นเชฟญี่ปุ่นชั้นนำแบบระดับมิชลิน ทุกคนจะบอกว่าไดเซนอร่อยกว่า 5 ตัวนี้ แฟนๆก็ต้องลองหาชิมกันดูนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองให้ชิมอูนิกันนะคะ จริงๆอูนิที่ดีเวลาเราชิมเนี่ยเราควรจะชิมเปล่าๆ ไม่ควรจะชิมกับข้าวสาหร่าย
กับข้าว
แล้วเราจะได้รสที่มันเป็นรสจริงๆของเขานะคะ
คุณทายาปกติให้ชิมแค่ตัวแบบเขาชิมกันทีละตัวแต่ว่าบิ๊มกินแหลกไงขอกินคำใหญ่ๆค่ะกินแล้วนะคะอิตาดาคิมัส นี่คือตัวที่ถูกอะค่ะ
แต่มันก็คือเป็น standard ก็ยังอร่อยเนาะ
อร่อยนะ
ตัวถูกแต่ตัวนี้เป็นเกรดตัวผู้ก็ยังเป็นเกรดที่ดีอยู่นะคะ
อุ้ยน่า
ถือเป็นตัวผู้เป็นอากาโจด้วย เกรดที่ดีที่สุดของตัวผู้
มันมีความเค็มอมหวานแต่คือไม่ได้หวานเจี๊ยบหรอกแต่ก็หวานอะหวานรู้ว่าหวานอยู่แล้วก็ texture มันอะมันมีความเซ็ตตัวแบบระดับหนึ่งกินแล้วมีความรู้สึกถึงผิวข้างนอกของอูนินิดนึงก่อนจะเป็น creamy ข้างในแล้วคุณธัญญาบอกว่าบัฟฟุนอะนี่ยังไม่นับว่าเป็น creamy นะคะมูราสกิครีมกว่าค่ะขอชิมมูราสกิค่ะ
ครีมก่อนนะ
ครีมกว่ามากด้วยคือเหมือนกับมันไม่ได้เซ็ตตัวเท่าแหละแล้วก็หวานหวานจริงจัง
วันนี้หวานกว่าบาฟุน
หวาน
แสดงว่าวันนี้โชคดีมากเลย
เย้หวานกว่าจริงๆกินแล้วรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่เขาตัวใหญ่เวลาเอาลิ้นบี้ลงไปมันแบบมันค่อนข้างแตกในปากได้เต็มกว่าก็เลยอร่อยมาก
มูราสกิเนี่ยถ้าเป็นตัวอูนิก็คือน้องหนามยาวแต่ถ้าหนามสั้นๆแบบคล้ายๆเงาะอันนั้นเป็นบาฟุนค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่เขามีกลิ่นทะเลนิดนึงจริงๆมากกว่าปลาฝุ่นแต่เราว่ามัน
ใช่
complex ดีอะส่วนใหญ่ชอบจริงๆส่วนตัวชอบมูราซากิมากกว่าค่ะ อ๋อ
คือแบรนด์เนี้ยเขาจะมีอูนิที่ตัวใหญ่มากๆอยู่แล้วค่ะคล้ายๆ
ค่ะ
signature ของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ถ้าคนละแบรนด์คนละไซส์ตัวที่กล่องเล็กอาจจะอร่อยกว่าตัวกล่องใหญ่ก็เป็นไปได้แล้วแต่คนชอบ
อยู่ที่แบรนด์ใช่ อย่างแบรนด์เนี้ยคือเขาเชี่ยวชาญเรื่องมูราสกิแล้วเขาทำติด top 5 ของมูราสกิในเกรดประมูลนะคะ ต้องบอกว่าที่การคัดเลือกอูนิคัดสรรในการลงกล่อง มันก็ค่อนข้างจะมีโน้ตฮาวมากกว่าแบรนด์ local ที่เป็นแบรนด์แบบนี้ที่ไม่ได้ทำเกรดประมูลอยู่แล้วอะค่ะ
อื่นๆ โอเคเข้าใจ
ตัวก็อาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าทานได้เหมือนกันเป็นมูราสกิเหมือนกันลองดูค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยคิดว่าตัวนี้มีความเค็มที่มากกว่าแหละนิดนึง creamy จริงๆ creamy แบบคือเข้าใจที่คุณธัญญาพูดกับบิ๊มแล้วบอกว่ามาพูดไม่ creamy นะอ๋อเพราะมูราสกิ creamy จริงๆ creamy แบบมันมีความน้ำๆในปากจริงๆอ่ะชอบค่ะแล้วก็ชอบที่มันมีกลิ่นทะเลนิดนึงนี่แหละมันไม่ใช่กลิ่นคาวปลามันเป็นกลิ่นทะเลแบบ aftertaste ไปปลายเป็นทะเลนั่นแหละทุกคนมาลองเดี๋ยวก็จะเข้าใจว่ารสชาติเป็นยังไง ตัวต่อไปค่ะขอชิมบะฟุนแบบกล่องใหญ่ค่ะ
มาพูดแบบกล่องใหญ่วันนี้นะคะ ก็จะไล่ไปเลย ตัวนี้เป็นอากะที่เป็นเกรดแบบเรียกว่าเกรด B แล้วอะ
เป็นแบรนด์ที่เขาเคลมว่าเขาใส่เมียวบางน้อยทีนี้เนี่ยการใส่เมียวบางน้อยมีผลต่อรสชาติใช่ไหมคะได้ยินมา
ใช่ค่ะ ถ้าใส่เมียวบังน้อย เมียวบังคือสารกันเสีย แล้วก็สารคงรูป คนญี่ปุ่นเรียกเมียวบังเนาะ พอใส่น้อยเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้รสชาติที่มันธรรมชาติมากกว่าอูนิที่ลงกล่องแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาใส่เต็มเลยแหละ มันถึงได้คงรูปได้ขนาดนี้เนาะ บาฟุนเองเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าการเรียงแบบบาระ คือเรียงไขว้ อันนี้คือบาระจริงๆเลยนะ คือมีแบบไหนใส่แบบนั้น หรือว่าเราอาจจะเคยเห็นบาระที่มันเป็นไขว้เป็นกากบาท เราก็สวยกว่านี้เนาะ แต่อันนี้คือการเรียงแบบบาระ ตัวนี้คือการเรียงแบบนาราบิ ก็คือเรียงตรงแนวตรง โยโกนาราบิ ตรงแนวนอน ถามว่าต่างกันตรงไหน อันนี้ปานีตกว่าค่ะ ต้องใช้ความพิถีพิถันในการเลือกอูนิ แล้วก็เป็นอูนิที่ตัวเท่ากัน การเรียงขวางแบบนี้จะใช้ตัวอูนิ แล้วก็ใช้แรงคนที่ทำเยอะกว่าแบบนี้
ก็เลยจะแพงกว่า
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นอากาโจ สีจะแดงสด ส่วนตัวนี้คือแบรนด์ที่ขวัญใจยอดนิยมน้องกองเขียวทุกคนรู้จักนะคะ แบรนด์นี้คือโอกาวะที่คนไทยชอบมาก โอกาวะเนี่ยจริงๆอยู่ในเกรดของอากะ ไม่ใช่อากาโจนะคะ
สีใช่สีไม่เหมือนกัน
ต่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะขอคุณธัญญาชิมค่ะมี3ตัวเนาะก็คืออากาศเกรด B อากาศธรรมดาแล้วก็อากาศโจค่ะ คุณธัญญาอันนี้ก็อร่อยออกรสชาติมันหลายมิติเหมือนกันนะเมื่อกี้ในคำหนึ่งอ่ะบิมได้ทั้งตัวที่หวานและตัวที่เค็มอ่ะมันสลับกันแล้วมันก็มันมีหลายรสแต่ประเด็นคือมันหวานว่ะหวานเลยอ่ะหวานกว่าตัวที่เคยกินตัวแรกไปที่เป็นบัฟฟุนตัว100 กรัมเนาะ อร่อยแต่คุณธัญญาบอกว่าการไม่ใส่เมียวบังเนี่ยแปลว่าถ้าช่วงไหนอูนิขมคุณจะได้ความขมที่ชัดมากเลยนะก็คือขึ้นอยู่กับธรรมชาติจริงๆว่าเป็นของธรรมชาติเนาะก็กำหนดไม่ได้แต่วันนี้ดวงดีค่ะดิฉันดวงดีมันอร่อยดีเลยอร่อยเลยค่ะแต่เข้าใจแล้วพอไปกินมุราสกิที่มัน creamy มากๆมาบัฟฟุนก็จะมีความเซ็ตตัวมากกว่าแหละรู้สึกถึงความผิวมากกว่าแต่ว่าอร่อยคนละแบบแต่ก็อร่อย มันกลิ่นชัดมากเลยอะถ้าอากาศเกรดบีกับอากาศธรรมดาเรายังว่าตัวอากาศเกรดบีเมื่อกี้เราชอบมากกว่าอันนี้คือมันมีความกลิ่นนิดนึงโดยแต่ไม่สามารถอธิบายได้จริงว่ามันกลิ่นอะไรมันมีกลิ่นนิดนึงอะแล้วก็ความหวานยังหวานไม่เท่าตัวเกรดบีเมื่อกี้แต่นั่นแหละค่ะทุกคนมันไม่ใช่เสมอไปอะขึ้นอยู่กับวันด้วยเรายังชอบตัวสีดำมากกว่า
มองว่าสีดำไม่ได้ใส่สารเมียวบังเยอะ ก็เลยจะรสธรรมชาติมากกว่า พอมากินตัดกันเนี้ย เรารู้สึกชัดเจน
อืม
ใช่
ชัดจริง แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้กินอย่างนี้ไม่มีทางรู้บิมยังไม่แบบตอนกินตอนแรกที่เป็นกล่องอะเล็กอะไม่รู้สึกแต่พอมากินตัวที่ไม่มีกับตัวที่มีคู่กันอะรู้สึกจริง
ตัวนี้เป็นคาเนทัตสึนะคะ เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญในการทำบาฟุน เพราะว่าแบรนด์นี้จะมีทั้งกล่อง 250 กรัม เรียงตรงธรรมดา แล้วก็เรียงแบบโยโกนาราบิ ถ้าช่วงไหนที่เป็นช่วงฤดูกาลที่อูนิชุมจริงๆ เขาจะทำกล่อง special 400 กรัม แบบติดเบอร์ประมูลขึ้นมาด้วย
ก็อร่อยอันนี้อร่อยจริง หวานอาจจะไม่ได้หวานเจี๊ยบหรอกแต่หวานแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นทะเลก็อาจจะชอบตัวนี้คือมันไม่มีกลิ่นทะเลเลยมันมีแค่แบบความมันๆของอูนิแค่นั้นเลยอ่ะแล้วเค็มน้อยมากๆไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็มันอร่อย
เกรดของอากาโจก็คือจะถูกคัดมาแล้ว ซึ่งส่วนมากปกติคนในตลาดอะค่ะ ถ้าเป็นราคากลางๆที่เราซื้อกันได้ประมาณ 5-6 พันอะก็จะเป็นอากะธรรมดา ก็จะไม่ค่อยสุดของอูนิบาฟุนเท่าไหร่ เพราะว่าอากาโจมันจะขึ้นหลัก 6,000 ขึ้นไปแล้ว
อืม
6 7 8 9 แล้วอะค่ะ ก็จะบางคนก็จะรู้สึกว่าการลงทุนกับอูนิกล่องหนึ่งที่มันราคาหลายพันเงี้ย เขาก็ไปกินราคากลางๆที่ budget ถึง ก็เลยอาจจะไม่ได้เคยได้ feel นี้ของอากาโจจริงๆ
คือพอบิมติดใจตัวกล่องดำมากใช่ปะก็เลยแบบขอชิมแบบชิมต่อๆกันเลยจริงๆอ่ะ อ่ะรู้ละ พอเรียนเทียบอย่างเงี้ยชัดจริง คือ ตัวอากาโจอ่ะมันไม่ค่อยเค็มเว้ยมันเขาเรียกไม่มีรสชาติใดรสชาติหนึ่งที่มันโดดจากกัน มันมีความอมหวานหน่อยๆแล้วก็ความนุ่มนวลละมุนละมุนนั่นคืออากาโจแต่พอชิมเทียบกับตัวเกรด B ตัวเกรด B จะมีความเค็มกว่าหน่อยหนึ่งที่มันโดดขึ้นมาก็นั่นคือบิมว่าตัวนั้นคือทำให้มันแบบไม่ได้โจค่ะ ความพอชิมแยกก็เลยชัดจริงๆว่ามันแบบละมุนเนาะของแพงอ่ะเข้าใจละแต่ว่าย้ำอีกรอบนึงนะว่าเธอต้องไหว้พระก่อนมากินถ้าเธอได้ดวงที่มันแบบเพราะว่าน้องธรรมชาติมากถ้าวันนั้นน้องเกิดรสชาติขมขึ้นมาก็คือก็ทำอะไรไม่ได้ทำด่าใครไม่ได้ด้วยดวงทั้งนั้นค่ะทุกคนค่ะไหว้พระก่อนเข้าร้านค่ะ ต่อไปจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เป็นอูนิแปลกๆที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักตัวแรกคือเอนซุยเอนซุยคืออะไรคะคุณธัญญา
เอ็นซุยคืออูนิที่เขาแช่น้ำทะเลมานะคะ
นี่
นี่มีน้ำด้านในนะคะ แกะปุ๊บลงกล่องที่ใส่น้ำทะเลไม่ใส่สารกันเสียใดๆเลย ไม่มีกลิ่นของเมียวบังเลย อูนิหวานเราไม่ได้ใส่สารกันเสียอีกจะยิ่งหวานเข้าไปใหญ่ แต่ว่าเราเปิดเราต้องทานให้หมดนะคะแล้วด้วยความที่ไม่ใส่สารกันเสียเนี่ยอายุเขาสั้นมากๆ แล้วก็พอกินวันที่ทำแรกๆอาจจะอร่อยมาก พอวันที่ท้ายๆแล้วก็อาจจะไม่ได้อร่อยมาก อาจจะเริ่มเปรี้ยวนิดนึง
โอเค
แต่ด้วยความธรรมชาติคือสามารถกินเปล่าๆได้เลย วันนี้ย่ามาให้ชิม2ตัวนะคะ ก็คือตัวคาเนโยตัวนี้ของรัสเซียค่ะ อูนิรัสเซีย ตัวนี้โยอิจิ โยอิจิเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งในฮอกไกโด แบรนด์นี้ก็ทำที่ฮอกไกโด จริงๆทั้ง2แบรนด์ทำที่ฮอกไกโดแหละ แต่อันนี้ใช้อูนิรัสเซียทำ ตัวนี้ใช้อูนิฮอกไกโดแท้ๆเลยทำ ตัวจะใหญ่มาก อันนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมของร้านโอมากาเสะเลยนะคะ พอรสชาติเขาดีแล้วตัวใหญ่
ถามคุณธัญญานิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าคนซื้ออูนิแบบเอ็นซุยไปทำที่บ้านเนี่ยเขาทำยังไงกันเขาจัดการยังไงกับน้องบ้าง
ก็คือหลังจากเปิดฝาแล้วนะคะ มันมี2 way แรกก็คือบางคนเทน้ำทะเลออก สะเด็ดน้ำพักไว้ประมาณ5นาทีแล้วทานเลย แต่บางคนไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบกลิ่นอูนิให้มันติดน้ำทะเลมา เขาก็จะเทน้ำล้างน้ำรอบนึง สะเด็ดน้ำพักไว้5นาทีแล้วก็ค่อยทานได้เหมือนกันหมดค่ะ
ให้ดูที่สีอูนิจากรัสเซียกับสีอูนิจากของฮอกไกโดจริงๆของรัสเซียก็สวยเหอะบิมไม่อยากเรียกว่ารัสเซียด้วยซ้ำเพราะว่ามันแบบมันอยู่เกาะใกล้ๆกันอะมีความแบบมันก็คือพื้นที่ใกล้ๆกันหรือเปล่า แต่ว่าขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของน้ำทะเลช่วงนั้นด้วยค่ะ กินละค่ะ นุ่มกว่านุ่มกว่าแบบอัดกล่องหวานแต่มันจะมีกลิ่นทะเลนิดนึงอ๋อเจอละขมนิดๆที่ปลายแบบนิดนึงอันนี้คือความดวงจริงๆว่ะเข้าใจละมันขึ้นอยู่กับอูนิช่วงนั้นจริงๆอะแต่ว่าผิวคือแบบไม่เซ็ตตัวเท่ากับตัวที่ใส่กล่องอันนี้คือเป็นแค่เค็มอ่อนๆหวานแล้วก็ขมหน่อยๆแต่ว่า
ความหวานเป็นไง
texture คือได้เลยนุ่มเลยนุ่มแบบนุ่มอะกินแล้วแบบละมุน ตัวเอาน้องมาโชว์ กินละค่ะ ตัวกล่องนี้เค็มกว่าตัวรัสเซียนิดหนึ่งแต่ทั้งสองตัวมีความขมนิดๆที่ปลายลิ้นนะนิดเดียวอ่ะคุณธัญญาบอกว่ามันเป็นรสชาติธรรมชาติของอูนิแหละรู้สึกว่าผนังรอบตัวของอูนิมันนุ่มอ่ะมันแบบมันรึดอย่างเงี้ยเข้าปากชัดมากเลยอร่อย ซึ่งหลังจากชิม2ตัวเนาะที่เป็นรัสเซียกับเป็นญี่ปุ่นเราสัตว์จริงตรงนี้เรารู้สึกว่าที่ต่างคือ texture ของวันนี้ว่าตัวรัสเซียมันนุ่มลิ้นกว่าแหละแต่ว่าด้วยเรื่องรสชาติเรื่องความกลมกล่อมตัวของญี่ปุ่นก็ยังกลมกล่อมกว่าแต่ว่ามันไม่ได้สามารถแยกได้ว่าเป็นเพราะว่าเป็นรัสเซียเนี่ยออกมาคือมันขึ้นอยู่กับทะเลตอนช่วงนั้นด้วยอย่างเงี้ยว่าแบบตัวไหนมันเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สามารถระบุได้ตลอดไปว่าตัวญี่ปุ่นจะอร่อยกว่าตัวรัสเซียนะคะทุกคนค่ะก็ขึ้นอยู่กับช่วงค่ะมาลองกินกันได้แต่เรายังประทับใจ texture รัสเซียนะว่ามันแบบอุ้ยนุ่มลิ้นแต่ของตัวฮอกไกโดก็คือมันเราว่ามันอ้วนเต็มปากเต็มคำนวลๆดีค่ะ มาถึงตัวที่บิ๊มอยากกินที่สุดในวันนี้ค่ะอยากมากเห็นครั้งแรกคือน้องเตะตาที่สุดบอกว่าจะกินคนนี้นั่นก็คือน้องอะไรคะคุณธัญญา
เป็นอูนิจากยามากุจินะคะ ก็คือเป็นอูนิที่มีเฉพาะช่วงฤดูหน้าร้อน
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอากาอูนิ ซึ่งอากาอูนิเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งบาฟุนแล้วก็ไม่ใช่ทั้งมูราสกิ เป็นอูนิ local ท้องถิ่นที่เมื่อก่อนนะจะแค่จับแล้วก็แค่ขายในประเทศเนี่ยก็จะหมดแล้ว เพราะด้วยความที่ rare แล้วหายาก ส่งออกนี่แทบจะมองไม่เห็น นี่ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก เราจะเห็นเขาได้แค่ตามร้านโอมากาเสะชั้นนำของญี่ปุ่นเท่านั้น เชฟญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบนำมาใช้เพราะมัน rare นะคะ เพราะฉะนั้นร้านซูชิทั่วไปตลาดปลาไม่มีแน่นอนค่ะ อันนี้ rare
ซึ่งรู้ป่ะตอนที่เตะตาครั้งแรกคือเห็นหน้าตามันแบบหน้าตาแปลกมากต้องได้กินแล้วก็ราคา 1,990 ในตู้นะก็เลยแบบเฮ้ยราคาก็ดูจะจับต้องถึงขอชิมค่ะ เท่าที่เห็นเหมือนเม็ดเขาแบบละเอียดมากๆๆๆ หวานจริงหวานสุดเลยอะหวานสุดจริง
มีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติแบบคืออุโมราสกิหรือว่าบาฟุนชิดสายไปเลย
อันนี้ตะขออ่ะพี่
อร่อยมาก
ตามันอร่อยจริงอันนี้คือแบบความเค็มความหวานมันได้มากเลยอันนี้อร่อยจริง
บอกเลยว่าอันนี้ของแรนะคะถ้าสมมติว่าไม่ใช่เชฟใหญ่จริงๆก็จะคือที่มึงก็คือได้มายากเหมือนกันตัวนี้
แต่หวานแบบหวานตะโกนหวานแบบหวานอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเค็มหน่อยๆอยู่อร่อยอันนี้ชิมอีกคำค่ะ มันมีความมันอย่างที่บอกมันเค็มหวานพอดีแบบพอดีมากจริงๆอะมากแบบอร่อยเนาะมันกลมกล่อมมากจริงๆอร่อยแนะนำคุณคนนี้ค่ะมีเฉพาะหน้าร้อนทุกคนค่ะจงมาตามอากาอูนิ
น้องเขาชื่อแบรนด์ฮากินะคะฮากิอากาอุนิจากจังหวัดยามากุจิค่ะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นค่ะใช่
แล้วกลิ่นเขาอะบิมแค่ส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นมันกลิ่นเมียวบังมันก็ไม่ค่อยแรงด้วยมันแบบมันกลิ่นอูนิยังหอมอยู่อย่างนี้ดีกว่าชอบ
ใช่ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาไม่ส่งออกเลยนะคะตัวนี้จะกินเฉพาะที่ในญี่ปุ่นเพราะมันแรมันหายากประมาณนี้
อ๋อ ต้องตามค่ะทุกคนค่ะไม่พลาดค่ะแบบนี้ The must อร่อยจริงอะ และวันนี้ค่ะอะถ้าถามตัวที่ชอบที่สุดค่ะพี่ต่อคิดว่าน้องบิมชอบตัวไหนที่สุดคะในวันนี้
ตัวสุดท้ายอยู่แล้ว
เมื่อกี้ตอนชิมมาตกใจจริงว่าแบบอยู่ดีน้ำตาก็คลอขึ้นมารื้อแบบตัวนี้อร่อยจริงแนะนำจริงว่าให้ลูกเพจมากินเถอะถือว่าขอแบบประลองตัวนี้คือลูกเพจบิ๊มกินแหลกห้ามพลาดหรือเปล่าทั้งของแรของอร่อยแล้วก็ดูน่าจะจับต้องกันได้อะคิดว่า The Must ตัวเนี้ยดีจริงๆแต่ว่าถามตัวอื่นอร่อยไหมอะ เราพูดจริงๆว่าแบบมันอร่อยทุกตัวเว้ยคือวันนี้เป็นการมารีวิวที่ยากมากสำหรับบิ๊มบิ๊มรู้สึกว่าด้วยความที่รสชาติมันไม่ได้ต่างกันมากคือถ้าชิมแยกทีละคำแบบไม่แบบต่อต่อคำอย่างเงี้ยบิ๊มกินไม่ค่อยออกหรือว่าบิ๊มรู้สึกว่าเอ้ยก็อร่อยทุกตัวเพียงแต่ว่าตัวนี้อาจจะเค็มหน่อยตัวนี้หวานหน่อยอะไรคือมันแบบ มันแยกยากมากอันนี้สัตว์จริงเลยว่าแบบคือมันยากจริงว่ะแต่ว่าถ้าพอกินเทียบก็จะพอรู้แล้วว่าตัวนี้กลิ่นเมียบางจะมากกว่านิดนึงนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าของร้านนี้คือทุกตัวดีหมดจริงๆเขาคัดมาแล้วจริงๆค่ะถ้าเกิดทุกคนมากินที่นี่ก็จะไม่ค่อยผิดหวังนะคะเพราะว่าทางเจ้าของร้านเป็นผู้รู้นางก็คัดให้จริงๆก็แบบเฮ้ยเขาคัดของที่ดีเข้าร้านให้ทุกๆคนค่ะเพราะว่าวันนี้ราคากล่องหนึ่งค่อนข้างสูงเนาะก็ไม่อยากให้ใครมาซื้อแล้วผิดหวังอะก็อยากให้ทุกคนแบบก็คือทุกคนตัดสินใจซื้อแล้วก็ต้องได้ของดีกลับไปนั่นเองค่ะนั่นก็คือร้าน Japan Live Kitchen นั่นเองค่ะทุกคนคะมากินกันได้ซึ่งร้านนี้นะคะนอกจากจะมีอูนิบาร์ที่มีอูนิให้เลือกตรงหน้าแล้วทางร้านยังมีขายเนื้อวากิว5แล้วก็มีขายเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นต่างๆนานาเดี๋ยวขึ้นภาพให้ก็มาลองกินกันได้ค่ะตามนั้นแต่ว่าอูนิที่นี่เด็ดจริงแม่วันนี้คือได้กินหลายๆชนิดก็ต้องกราบขอบคุณคุณธัญญาค่ะที่ให้มากินถ้าเกิดคลิปนี้ยอดดีปุ่มพิมจะได้มากินตัวอื่นอีกนะทุกคนปั่นยอดที่พิมหน่อยถือว่าขอ แต่วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะนี่ข้อมูลที่บิมพูดถูกต้องใช่ไหมคะพี่เขาบอกว่าใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีคุณบิมเนี่ยเดี๋ยวปกติเขาเป็นคนอธิบายเองนะทุกคนสามารถมาขอความรู้จากพี่เขาได้ว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไง